ติดใจครับจับหางกระโดดเข้ามาด้านในกันซะก่อนครับแตงโมและแตงกวาครับสุดยอดนางแบบรุ่นจิ๋วของเราครับอ่าเตรียมความพร้อมกันซะก่อนครับ พร้อมเรียบร้อยครับวิ่งไปด้านหน้าครับขึ้นถังสักหนึ่งเท้าหมุนโชว์สรีระความสวยงามความผิวไหวว่าสวยงามขนาดไหนน่ารักกันขนาดไหนนะครับ เอาละครับยังไม่พอครับพอขึ้นสี่เท้าบนถังครับให้ชมกันจะจับไปเลยว่าหุ่นยังเท่ยังเก๋กันขนาดไหนครับกับช้างวัยสี่ปีและก็สามปีและต่อจากนี้ครับ action ถ่ายรูปเท่ๆอีกสักหนึ่งท่าครับอ่าพร้อมแล้วยกสองเท้าหน้าครับ ยังไม่พอครับขอโชว์บั้นท้ายสวยๆให้ได้ชมกันพร้อมแล้วยกสองเท้าหลังครับบั้นท้ายช้างครับน่ารักทีเดียว และต่อจากนี้ครับจะขอนั่งเก้าอี้ตัวโปรดครับ action ถ่ายรูปเท่ๆอีกสักหนึ่งท่าครับอ่านั่งลงพร้อมแล้วครับยกสองเท้าหน้าขึ้นครับ และจากนี้ครับจับหางวิ่งกระโดดสามขาครับโชว์ความสามารถในการเดินแบบเดินแฟชั่นเป็นความแปลกแตกต่างไปอย่างครับและก็เป็นความสมัครสมานสามัคคีของน้องแตงโมและน้องแตงกวาซึ่งเขาทั้งคู่ได้ผ่านการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีสนใจถ่ายรูปกับสุดยอดนางแบบรุ่นจิ๋วของเราก็หลังจากจบการแสดงนะครับ ทางด้านนี้ครับจับชิงช้าช้างครับ The Elephant Swing ทางดาวกับน้องนุชครับใช้งวงจับกันมาให้ควานก็นั่งมาถึงด้านหน้าครับเรียกเสียงปรบมือครับโบกไม้โบกมือน่ารักกันทั้งช้างทั้งควานเลยทีเดียวการแสดงชุดนี้ครับแขกผู้มีเกียรติท่านใดสนใจอยากจะนั่งชิงช้าช้างถ่ายรูปหรือว่าเดินรอบท้องช้างเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ก็หลังจากจบการแสดงครับ You canถ่าย after the show จากนี้ครับเรามาสนุกกับดาราช้างเท้าไฟครับ The Elephant Dancing อ่ะมาครับบรรดาแดนเซอร์ของเราครับวันนี้มาโชว์สเต็ปในการเต้นท่านผู้ชมได้ชมกันมาพร้อมนะครับขอเพลงมันมาซะหน่อยครับ ได้ยินเสียงเพลงแดนเป็นโยกย้ายใส่สะโพกทั้งช้างทั้งควายเลยทีเดียวเริ่มจากน้องนุ่นครับหายหน้าหายตาไปหลายวันครับกลับมาก็มีท่าเต้นใหม่ๆฝากท่านผู้ชมครับโยกย้ายเท้าหน้าเท้าหลังสลับไปสลับมาลีลาดีเหลือเกินส่วนน้องไม่ยีก็สายงวงใส่สะโพกโยกเอวอ่อนครับน้ำตาลน้ำตาลจ๋าว่าไงจ๊ะซอยหน้าสายงวงดึกดักดึกดักน่ารักทีเดียวแตงโมก็ไปด้านหน้าพี่ก็สายงวงใส่สะโพกโยกทั้งตัวส่วนน้องแตงกวาครับเต้นไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องครับชะอื่นหันหน้าหันตาไปหาท่านผู้ชมแตงกวาหันหลังเต้นโชว์บั้นท้ายเด็ดกว่าพี่เขาเลยครับ ขอพอกันก่อนครับขอเสียงปรบมือให้บรรดาแดนเซอร์ของเราด้วยนะครับการแสดงมาถึงช่วงท้ายรายการครับบรรดานักแสดงจะมาขอบคุณท่านผู้ชมนำหน้าขบวนมาครับทางดาวน้องนุชน้องนุ่นน้องมายุรีน้องน้ำตาลน้องแตงโมและน้องสุทองน้องแตงกวาน้องนุชขอแยกตัวออกมากลับไปพร้อมป้ายชูขึ้นบอกว่าโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ Thank you see you again สวัสดีครับ ครับการแสดงช้างแสนรู้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ The show is